สวัสดีครับ คลิปนี้คลิปพิเศษครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ สุริยามหาจักรรับจบลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการวางแผนครับ เหนื่อยหน่อยนะ เดื <laughs> อนนี้อันนี้ไม่ได้ขู่นะ บอกไว้ก่อนนะ แต่เหนื่อยแล้วดีครับ ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ทางช่องทางต่อๆก็กดติดตามกดหัวใจด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech Furniture จุกจิกไม่กิ๊กก๊อกแบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีทางแบรนด์จะเป็นหิ้งพระติดผนังนะครับ โดยเฉพาะตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อนนะสร้างพื้นที่ส่วนตัวในยามจำเป็น ตู้พระหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อน กันสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระได้เป็นสัดส่วนรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ปิดผิวด้วย PVC ครับ เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ MDF มีความแข็งแรงเป็นพิเศษ ทำไมตู้พระต้องมีบานเลื่อนปิด อันนี้ก็เขาเรียกว่ากันสายตาในยามจำเป็นที่เขาบอก เช่น คนอยู่คอนโดอ่ะ หิ้งพระกับเตียงนอนก็อยู่ที่เดียวกัน อย่างเงี้ยนะ บางทีจะติดที่ หัวนอนใช่ไหมก่อนนอนก็สวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเนี่ย กิจกรรมบนเตียงมันไม่ใช่แค่สวดมนต์นะสิใช่ไหม บางคนอาจจะเขินไง บางคนอาจจะแบบแหมรู้สึก กระดากอกกระดากใจนะ ก็ บางคนต้องเอาหันพระกลับหลังอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจไหมอันนี้ใช้ บานเลื่อนปิด เหมาะกับสไตล์ชีวิตคนเมือง เหมาะกับสไตล์ของเขาเรียกว่า ชีวิตทันสมัย Line at Fastech ครับ Shopee Lazada Knock Knock นะครับ ใครเข้าไปใน Line at Fastech นะ แล้วบอกว่ามาจากคลิปอาจารย์ตั๋งก็รับส่วนลดไปเลยครับ 10% ครับผมนะ สนใจก็ Line at Fastech นะครับ มาเลยลัคนาราศีสิงห์ คือดาวอาทิตย์เนี่ยหนึ่งมันเป็นดาวประจำตัวของท่าน ฉะนั้นมันสำคัญมาก ดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวอาทิตย์เข้าภพวินาศ ตัวเองเสียหาย อันนี้แปลตรงๆนะ แต่คำว่าวินาศมันไม่ได้แปลว่าเสียหายพังทลายอย่างเดียว มันจะเสียหายต่อเมื่อดาวดวงนั้น มันไม่มีตำแหน่งที่ดี แต่บังเอิญดาวอาทิตย์ที่เข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ ดาวมันมีตำแหน่งดีมหาจักรแล้วดาวอาทิตย์มหาจักรเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหพลังรุนแรงมากๆนะครับถือว่าพลังรุนแรงมากๆเข้าภพวินาศ ความหมายมันกลายเป็นว่า เป็นเบื้องหลัง เป็นการวางแผน เป็นการเขาเรียกว่าบางคนอาจจะได้งานนะ ได้เป็นที่ปรึกษา ได้เป็นที่ปรึกษาหรือผู้ช่วยหรือ งานของท่านเนี่ยที่กำลังทำอยู่แน่นอนครับเมื่อเข้าสู่ภพวินาศมันเหมือนกับ เบรกเทอม คือมันเหมือนกับหมดโปรเจกต์ เป็นช่วงว่างเว้น หรือว่ามีงานเข้ามาแล้ว แต่มันก็ยังไม่มีโอกาสเริ่ม เดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไปมันจะเป็นจังหวะของการคิดอ่านวางแผน มันไม่ใช่แบบบุกตะลุยหรือทำไปแบบมั่วๆตัวๆเข้าใจไหมมันเป็นลักษณะของคิดอ่านวางแผน เป็นลักษณะแบบนี้หรือถ้าเกิดเป็นเนื้องานเนี่ยท่านก็จะเป็นงานลักษณะของการให้คำปรึกษาเป็นที่ปรึกษา หรือไปช่วยเหลือ ในแผนกเบื้องหลังนี่เป็นลักษณะแบบนี้ฉะนั้นตรงนี้ หลายคนจะมองว่าเสีย ดาวตัวเองเข้าภพวินาศแปลว่าเจ๊ง เสียหายไม่ใช่ เพราะเขามีตำแหน่งดีครับมีตำแหน่งดีมันเป็นตำแหน่งของ มหาจักร ภพวินาศแสดงว่าวางแผนแล้วเป็นการวางแผนที่ค่อนข้างแผนใหญ่ แผนการใหญ่ แผนการโปรเจกต์ใหญ่ ซึ่งต้องใช้ สมาธิใช้พลังใช้อะไรต่างๆมา ไม่ใช่มานั่งเขียนจดกระดาษแล้วก็เดี๋ยว1 2 3ทำนู่นไม่ใช่ วางกันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยนะเพราะในทิศทางของเรื่องงานท่าน มันดี ดีแค่ไหน ดีทั้งปีครับจนถึงนู่นพฤษภาปีหน้า เพราะในภพกรรมะของท่านเนี่ยมีดาว3ดวงนะซึ่ง2ดวงเนี่ยได้ตำแหน่งปัสสาวะองค์เกณฑ์หรือปัสสาวะทศเกณฑ์ องค์ไปว่าที่ดีที่1ทศเกณฑ์ก็คือเกณฑ์ที่10ทศะนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย ภพที่10มีดาวอังคารและมีดาวพฤหัส ปัสสาวะทัศะต้ององค์เกณฑ์ชีวะคือดาวพฤหัสจันทร์ภูมิเมนนี่ภูมิเมนคือดาวอังคารผ่องแผ้วเห็นไหม อีกองค์สุริเยนทรงยศ4สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพระยา มันเป็นจังหวะที่ถามว่าลัคนาราศีใดในปี 2567 นี้จะเป็นปีที่ได้รับความสำเร็จในเรื่องงานมากที่สุดคือลัคนาราศีสิงห์ครับ ไม่เดือนไหนก็เดือนหนึ่ง มีโอกาสสำเร็จมาแล้วช่วงแรก พฤษภา ช่วงที่สอง เนี่ยเดี๋ยวสิงหาเนี่ยมีโอกาสนะ แล้วก็ยังมีอีกตลอดต่อเนื่องจนถึงพฤษภาปีหน้าเลยครับ ฉะนั้นสวยงามทิศทางของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ดีที่สุดในเรื่องงานโชคดีในเรื่องงานนะ ทีนี้ถ้าโชคดีในเรื่องงานน่ะมันไม่ใช่ได้ฟรีๆไง โชคดีในเรื่องงานแปลว่ามันต้องทำงาน <laughs> ลัคนาราศีสิงห์บอกแม่อยากจะโชค แบบแจ็คพอตอะไรอย่างนี้บ้างไม่มีเลยเหรอโอ้โห แต่ละราศีมันดีคนละเรื่องชาวลัคนาราศีสิงห์ในปีนี้ภาพรวมเนี่ยดีเรื่องงานตำแหน่งอ่ะเขาบอกแล้วไงว่ายศนั้นถึงพระยา ก็แปลว่าดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในเรื่องงานครับ ฉะนั้นในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่16กรกฎาคมจนถึงวันที่17สิงหานะ กลางเดือนสิงหาเลยนะ ช่วงนี้ต้องบอกหน่อยนะว่า แหมมันจะเหมือนเหงาเหงาซึมซึม คือเงินก็ไม่ค่อยได้ใช้ ไปไหนก็ไม่ได้มาไหน มันเป็นลักษณะของคนเก็บตัว ซึ่งไม่แปลก เพราะมันเป็นช่วงเวลาการวางแผน ช่วงเวลาทำอะไรโปรเจกต์เกี่ยวกับการงานไง มันก็ไม่มีเวลาไป อาจจะซื้อนู่นซื้อนี่ที่มันเกี่ยวข้องกับแผนการโปรเจกต์ในเรื่องการงานนั่นแหละแต่ก็ยังไม่โดดเด่น เป็นช่วงจังหวะอยู่เงียบๆอย่าไปออกตัวแรงอย่าไปออกตัวมากอย่าไปแบบสวิงสวาย เพราะถ้าสวิงสวายมากคำว่าวินาศเนี่ยมันจะกลายเป็นไอ้นี่เลยนะ เข้าใจไหม คือดวงตอนนี้มันต้องวินาศแต่ถ้าเราไม่วินาศ เดี๋ยวมันจะแปลความหมายว่าเป็นเรื่องของความเสียหายความเจ๊งความพังทลายได้ แต่ถ้าเกิดวินาศเราปฏิบัติตัวว่าเฮ้ยวินาศเว้ยวางแผนเก็บตัว ไม่ค่อยออกไปไหนมาไหนอะไรที่มันไม่สำคัญจริงๆเอาไว้ก่อนยังไม่ไปช่วงนี้อะไรลักษณะแบบนี้เข้าใจไหม อันนี้มันการแก้เคล็ดแก้ดวงครับ คำว่าวินาศแปลว่าสองความหมายมรณะก็เหมือนกัน มรณะหลายคนจะฟังว่าเอ้ยเป็นเรื่องของการเสีย สูญสิ้นใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตเรื่องของทรัพย์สินเรื่องอะไรต่างๆนะ แต่มรณะมันแปลว่าทางไกลด้วยฉะนั้น ดวงตกแหมเคยได้คำแนะนำไหมเวลาดวงตกเนี่ยหมายถึงดวงเข้าภพมรณะหรือ ตัวเขาเรียกว่าจุดสำคัญในดวงชะตามันไปตกภพมรณะเนี่ยมันต้องเป็นไง มันต้องเดินทางไกลเพราะฉันมรณะแล้วฉันเดินทางไกลแล้วอะไรเงี้ยบางคนบอกเฮ้ยต้องไปต่างประเทศนะ ไหนๆไปแล้วไปไหว้พระไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะของการแก้เคล็ดแก้ดวงไปตามความเชื่อ ฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้คุณกำลังเจอเรื่องวินาศ คุณกำลังเจอเรื่องวินาศ เมื่อวินาศก็เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เบื้องหลัง วางแผน ถ้าจะให้ทำงานช่วงนี้มีการแบ่งงานอะไรกันก็ค่อยขออยู่ฝ่ายสนับสนุนขออยู่เบื้องหลังฉันไม่อยากออกตัวเป็นหัวหน้าเป็นอะไร ไม่อยากออกหน้าอะไรเงี้ยมันจะเหมาะกับดวงสักในช่วงเนี้ยถ้าเป็นในช่วงเดือนเนี้ยเข้าใจไหม เดี๋ยวพอผ่านพ้นสิงหาไปแล้วทีเนี้ยเฉิดฉาย นะเฉิดฉายเลยสิงห์บอกได้เลย นะครับ ดีนะ อย่างเช่นตอนนี้ไหนไหนแพรมภพวินาศมาแล้วเนี่ยนะแพรมภพวินาศมาแล้ว เอ้ยแพรมภพมรณะมาเนี่ยดาวปัตตานีของท่านคือราหูนะไม่ใช่เสานะ เสามันเป็นดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ภพปัตตานีนะ แต่ราหูเนี่ยคือคู่แท้ ราหูคือดาวเจ้าเรือนปัตตานีปัตตานีแปลว่าคู่ครอง หากใครตอนนี้กำลังเหงาซึมเศร้า ใช่ไหม ตอนนี้ราหูอยู่ไหนดาวคู่ครองท่านอยู่ภพมรณะครับ แปลแบบตรงๆสูญเสีย คู่ครองเสียคู่ครองเลิกลาหย่าร้างจากเป็นจากตุย ถูกไหม แต่ถ้าเรา แก้เคล็ดด้วยเป็นไร ปัตตนิมรณะเฮ้ยฉันก็ต้องหา คู่ที่เป็นคนต่างชาติสิ หรือคนทางไกลสิ คนที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมาเจอกันได้ อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้าใช่ไหม หากมีใจถึงกันนี่วิธีแก้เคล็ดง่ายๆเลยเป็นลักษณะเนี่ยอะไรที่มันจะตกวินาศตกมรณะตกอริหรืออะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นะ มันต้องเล่นกันแบบนี้เล่นกันที่พฤติกรรมของดาวพฤติกรรมของคน นะ ไอ้ส่วนเรื่องพิธีกรรมในเรื่องของ กราบไหว้บูชาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันแล้วแต่ความชอบความศรัทธา ถ้าใจเราชอบทำอะไรก็สำเร็จ ถูกไหมผมไม่ได้ห้ามเลยใครจะไปทำลงพิธีน้ำมนต์ปิดทองปิดอะไร เขียนยันเขียนนู่นเขียนนี่สักนู่นสักนี่ ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันดีมันสบายใจมันมีแรงผลักดัน ทำได้ แต่วิธีที่ดีที่สุดคือแก้ที่พฤติกรรมของดาวนิสัยของดาวและนิสัยของเราให้มันสอดคล้องกันเข้าใจไหม อย่างตอนนี้ปัตตนิมรณะ คู่มันอยู่ไกลอ่ะถ้าอยากมีคู่จริงๆอ่ะทนไม่ไหวแล้วนะตะกายข้างฝาแล้วนะ เนี่ยหาทริปไปต่างประเทศเนี่ยเผื่อจะไปเจอ <laughs> นะเผื่อจะไปเจอ ไปเที่ยวทางไกลไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยลักษณะแบบนี้นะงั้นลัคนาราศีสิงห์ไหมนี่ดวงแย่ๆเนี่ยพูดจนขำเลยเนี่ยเห็นไหม มันไม่แย่ แต่เราต้องรู้จังหวะ รู้จังหวะแค่ช่วงเนี้ยถอย1ก้าว อย่าห้าวให้มาก อย่าไปออกหน้าอย่าไปออกตัวอย่าไปรับหน้า ให้อยู่เบื้องหลังมีอะไรเดี๋ยวมีอะไรเราช่วยนะ แต่ก็ขอให้มันมีอะไรก่อนละกันเดี๋ยวค่อยโทรเรียกนะอะไรลักษณะนี้ไม่ใช่แบบเฮ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวไปอะไรลักษณะมันไม่ใช่ เนี่ยต้องทำตัวให้มันเหมาะกับตอนนี้มันเข้าเรือนวินาศ แต่มันถึงจะวินาศก็ไม่หมูนะ ที่บอกให้วางแผนวางแผน คุณวางแผนก็จริง ไม่ต้องเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ก็จริงแต่ ผมว่าเหนื่อยเพราะมันเป็นมหาจักร มหาจักรมันแปลว่าเหนื่อยแปลว่าสู้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ใช่ไหม ในเมื่อดาวมันบอกให้สู้มันต้องสู้แล้ว แล้วสู้แบบวินาศคือสู้แบบเบื้องหลัง เข้าใจไหม ไม่ใช่บอกโอ๊ยดวงไม่ดีเข้าวินาศไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่เพราะดาวมันเป็นมหาจักร มหาจักรมันต้องเหนื่อยมันต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเนี่ยผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงเนี่ยเห็นไหม ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจบางครั้งเราทำเรื่องอะไรที่มันยากๆทำเรื่องอะไรที่มันหนักๆผลตอบแทนมันก็ high risk high return โอเคไหมลัคนาราศีสิงห์ ดูดีนะครับนะดูดีนะ นี่ถ้าไปคนอื่นเขาบอกโอ้ยตายเข้าวินาศเป็นมหาจักร ไม่ได้เจ๊งธรรมดาแต่เจ๊งใหญ่ <laughs> เจ๊งแบบมหาจักรเจ๊งแบบราบคาบอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงนี้เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่สะพัดเพราะดาวการเงินก็วินาศเช่นเดียวกัน ใช่ไหม เพื่อนฝูงก็ไม่เจอเพราะเพื่อนฝูงก็วินาศเช่นเดียวกัน ดาวศุกร์เป็นดาวการงานก็วินาศก็แปลว่างานเบื้องหลังนี่แหละ ทรงนี้แหละใช่ แต่ตัวเนื้องานตัววาสนาในเรื่องการงานผมก็ยังย้ำอีกครั้งว่าลัคนาราศีสิงห์ดีที่สุดในบรรดา12ราศีเพราะได้องค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ถึง2ดวง ยศนั้นถึงพระยาท่องไว้จ้ะ ประมาณนี้นะ ถูกอกถูกใจคำทำนายสนับสนุนรายการที่ QR Code หรือเบอร์พร้อมเพย์ตรงนี้ได้นะครับ จะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ น้ำเก๊กฮวยน่าได้หมดชอบนะมาเลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะสิงห์สู้ๆหน่อยนะ ลัคนาราศีสิงห์ยังไงก็ นิสัยท่านเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่แล้วสิงห์คือเจ้าป่าเจอปัญหาก็ต้องต่อสู้นะ สู้จนโหเขี้ยวหักเล็บกุดแผงคอหลุดแต่สิงห์มันก็ต้องสู้เพราะถ้าไม่สู้ใช่ไหมคนอื่นก็มันก็ต้องแย่งตำแหน่งเจ้าป่าของเราไป นะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะสิงห์นะ มันไม่ได้ร้ายเกินไปนักนะครับฝากแบรนด์ Fast Tech นะที่พึ่งทางใจ ใครบ้านใครยังมีหิ้งพระต้องการเสริมต้องการอะไรก็สั่งซื้อได้นะครับ LINE @FastTech นี้ลด 10% นะบอกมาจากอาจารย์ตั๋งนะขอบคุณผลิตภัณฑ์ Fast Tech ด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ลัคนาราศีสิงห์สุริยามหาจักรรับจบเนี่ยรับจบแบบอยู่เบื้องหลังช่วงเวลาแห่งการวางแผนขอให้ทุกท่านโชคดีครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ